ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก Motto Creator Channel กับการดูดวงไพ่ยิปซีกันเช่นเคยนะครับ วิดีโอดูดวงนี้ผมทำขึ้นมาด้วยตัวผมเองเพียงคนเดียวเท่านั้นไม่มีทีมงานไม่มีแอดมินไม่มีผู้ช่วยและไม่มีลูกศิษย์ใดๆนะครับ และที่สำคัญที่สุดเลยคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้นนะครับนะขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ การดูดวงของช่องเราเน้นแนวทางสากล การดูไพ่สากลอิงตำราสากลนะครับ ผมไม่ได้มีพลังวิเศษใดๆนะนะย้ำว่าการดูดวงช่องเราอ้างอิงจากแนวทางตำรายิปซีไพ่ทาโร่สากล ผมไม่ได้มีพลังวิเศษใดๆนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับชมเพื่อความบันเทิงผ่อนคลายนะครับ ประมาณนี้นะโอเค วันนี้ผมก็จะมาทำการเสี่ยงทายไพ่ทาโร่เช่นเคยนะแบบ random เสี่ยงทายกันนะครับ ในหัวข้อที่ว่าคุณกำลังจะได้เจอคนน่ารักที่มาพร้อมความโชคดีเร็วๆนี้นะ คุณมีโอกาสจะเจอคนน่ารักที่มาพร้อมความโชคดีเร็วๆนี้ โดยผมจะใช้ไพ่ทาโร่2สำรับในการเสี่ยงทายร่วมกันเพื่อความแม่นยำสูงสุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ คุณไม่ต้องเลือกกองไพ่นะ ย้ำว่าไม่ต้องเลือกกองไพ่นะครับ โอเคมาเริ่มกันเลยนะ ดูเพลินๆนะครับ เป็นแนวทางเท่านั้นพอเราจะนำสิ่งดีๆให้คุณ ถ้าไพ่ออกมาดีเราก็ทำนายดีตามหน้าไพ่ แต่ถ้าไพ่ออกมาไม่ดีเราจะหาวิธีแก้ไขให้ กรรมคือการกระทำไม่ว่าจะเป็นกรรมดีหรือกรรมไม่ดี สิ่งที่เกิดขึ้นไปแล้วแก้ไขใดๆไม่ได้ การแก้กรรมผมเชื่อว่าแก้ไม่ได้ แต่เราสามารถทำสิ่งดีๆ สิ่งใหม่ๆชดเชยได้ประมาณนี้ทำใจให้สบายๆนะครับระลึกถึงพระคุณครูบาอาจารย์พระคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพนับถือตามความเชื่อ นะมาลุ้นไปด้วยกัน เปิดไพ่กันสดๆ เสี่ยงทาย random วันนี้ คุณกำลังจะได้เจอคนน่ารักที่มาพร้อมความโชคดีใบแรกจะเป็นอะไร เอ็นดู Devil ออกมาใบแรก ขออนุญาตเถอะ คุณนี่เจ้าเสน่ห์เหลือเกิน ตามดวงชะตานะ ตามตำราว่าไว้ว่า Devil ออกมาหมายถึงเสน่ห์ทางโลก ความตัณหาราคะกามารมณ์ทั้งหลายได้หมด หรือแม้แต่การมีเสน่ห์เมตตามหานิยมอะไรทำนองนี้ คุณมีแรงดึงดูดมากๆ ให้ใครก็แล้วแต่เข้ามาหลงรักหลงชอบคุณได้อย่างง่ายได้ สอดคล้องกับหัวข้อเลยวันนี้ คุณมีโอกาสเจอคนน่ารักที่เข้ามาพร้อมความโชคดีใบแรกก็ Devil ซะแล้วคุณไม่ต้องกลัว Devil นะครับ Devil นี่เป็นตัวแทน ทั้งด้านมิดีมิร้าย ด้านดีก็คือเสน่ห์เมตตามหานิยมความอุดมสมบูรณ์ทางโลกอะไรประมาณนี้ ถ้าคุณควบคุม Devil ได้ไม่หลงระเริงเกินไปนะไม่ประมาทคุณจะเป็นคนที่มีความสุขมากๆเลยนะครับ โอเคไปกันต่อนะ แล้วก็ โอ้โหอัศวินดาบ Knight of Swords เอ็นดูอีกแล้ว คนน่ารักกำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณ ปัจจุบันทันด่วนมาแบบใจร้อนร้อนใจอยากเข้ามาใกล้เข้ามาประชิดคุณอยากเข้ามาเจอคุณใจจะขาดอยากมาจีบคุณแบบนี้เป็นไปได้คนคนนี้เป็นใครได้บ้างคนธาตุลมเด่นนะมิถุนตุลกุมเดี๋ยวมาดูเพิ่มเติมนะครับ ไพ่สองใบแรกอาจจะยังบอกอะไรได้ไม่มากมายนักเดี๋ยวเรามาดูไพ่ใบขยายใบถัดๆไปกันนะ โห10ไม้เท้า Ten of Wands ธาตุไฟเด่นนะเมษสิงห์ธนูเด่นและอีกอย่างหนึ่งคือตัวคุณเองช่วงนี้อาจจะงานหนักภาระเยอะเป็นเสาหลักครอบครัวเป็นคนที่มีกิจกรรมมากมายจนแทบไม่มีเวลาไปใส่ใจเรื่องของคนอื่นไม่มีเวลาไปดูแลใครบางท่านโสดสนิทจริงๆทำแต่งานแบบนี้อาจจะเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเป็นเพื่อนแบบนี้หรือมีญาติเยอะก็ว่ากันไปแล้วแต่กรณีแต่ละท่านไม่เหมือนกันแล้วแต่นะครับนะนี่คือพลังงานรวมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทำนายไปตามหน้าไพ่คุณมีภาระแน่นอนเป็นภาระที่ ให้ผลดีนะเหนื่อยแล้วคุ้มประมาณนี้อาจจะเป็นการลงทุนลงแรงทำกิจการส่วนตัวทำงานใดๆหรือแม้แต่ กำลังทำโปรเจกต์ใดๆอยู่ก็แล้วแต่ซึ่งจะนำพาคุณไปสู่ความเจริญก้าวหน้าแน่นอนเรียกว่าเหนื่อยแล้วคุ้มแต่ที่แน่ๆช่วงเวลานี้คุณยังไม่ค่อยมีเวลาให้ใครนะใครจะไปใครจะมาคุณก็ไม่ค่อยสนใจสักเท่าไหร่ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือกำลังจีบใครอยู่แปลว่าอาจจะไม่มีเวลาให้กันมากนักเพราะต่างคนต่างทำงานก็เป็นไปได้นะครับมาดูกันต่อนะ ชัดๆเลยJudgment ใบนี้ออกมาต้องทำนายตามตรงตำราว่าไว้ Judgment ออกมาคือโชคดีฟ้าประทานนะความหมายแรกความหมายที่2คือทำอะไรได้อย่างนั้นผมโฟกัสไปที่การกระทำนะผลของการกระทำกรรมดีกรรมไม่ดีใดๆก็แล้วแต่คนเรามีทั้งดีไม่ดีปะปนกันไปหากคุณทำความดีมาโดยตลอดคุณงามความดีนี้กำลังจะส่งผลให้คุณได้รับโชคดีเร็วๆนี้แล้วนะครับแต่ก็ต้องแนะนำตามตรงติงเตือนตามตรงไม่อวยกันนะว่าถ้าคุณเคยทำผิดพลาดใดๆไว้คุณก็ต้องกลับไปแก้ไขให้เรียบร้อยซะก่อนนะครับประมาณนี้นะแต่ถ้าทำดีมาโดยตลอดมั่นใจได้เลยว่าโชคดีมาแน่นอนJudgment การันตี นะครับ ใบนี้ออกมาไม่เคยผิดหวังโชคดีฟ้าประทานถ้าทำคุณงามความดีมาโดยตลอดโชคดีแน่นอนแล้วก็ โอ้โห The World แค่ใบนี้ใบที่5นี่ก็ The World มาแล้วคุณครับสบายใจได้เลยวันนี้ไม่ว่าไพ่ใบต่อไปจะเป็นอะไร The World ครอบคลุมไว้แล้วใบนี้ The World ตามความหมายตำราสากลตำราว่าไว้ The World คือ complete นะครับนะแนวทางสากลว่าไว้ว่า The World คือ complete ความอุดมสมบูรณ์เสร็จสิ้นสมบูรณ์จบบริบูรณ์ เรียกว่าทำสิ่งใดมานานรอคอยสิ่งใดมาจะเจอคำตอบที่ดีที่น่าพึงพอใจเจอความสำเร็จอะไรแบบนี้ได้ในทุกๆเรื่องเพราะนี่คือพลังงานรวมเรายังไม่เจาะจงไปที่เรื่องความรักความสัมพันธ์การงานการเงินหรือสุขภาพใดๆเราจะดูภาพรวมองค์รวมไปก่อนแต่หัวข้อวันนี้โดดเด่นมากการเสี่ยงทายเรื่องความสัมพันธ์ผมขอทำนายเกี่ยวกับเรื่องคุณจะเจอคนน่ารักที่มาพร้อมความโชคดีดังกล่าวนะครับ The World มาหายห่วงอ๋อและ The World เนี่ยมีโอกาสเจอคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนได้ด้วยนะ หรือคนชาติเดียวกันที่อยู่ไกลกันก็ได้เช่นกันนะครับ ประมาณนี้ หรือตัวคุณเองนั่นแหละที่มีโอกาสจะได้เดินทางไกลไม่ธรรมดานะครับ แล้วก็ โหเด็กถือถ้วย Page of Cups ใบนี้มาน่ารักเลย คนน่ารักที่จะเข้ามาในชีวิตคุณเด็กกว่าแน่นอน อ่อนวัยกว่าแน่นอน อ่อนเยาว์กว่าแน่นอน จะกี่ปีก็แล้วแต่แต่โดยสถิติโดยเฉลี่ยตามตำราว่าไว้อีกแล้วว่า ความเป็นเด็กถือถ้วยเนี่ยอ่อนกว่า 5 ปีขึ้นไป 5 ปีขึ้นไป 10 ปีก็ยังได้ คุณบางคนที่ชอบเด็กก็ถือว่าเข้าทาง เด็กคนนี้มีดี เด็กคนนี้มีความรับผิดชอบ มีเรียกว่ามีหัวจิตหัวใจคล้ายผู้ใหญ่ จะเข้ากับคุณได้อย่างดีนะครับ คนคนนี้และธาตุน้ำก็เด่นนะ ราศีมีนกรกฎพิจิกก็เด่น ใจเย็นๆ บางคนที่ชอบเด็กถือว่าเข้าทาง แต่ถ้าใครยังไม่ชอบหรือเฉยๆกับเด็กลองเปิดใจดู คนอายุน้อยกว่าบางทีเขามีความคิดความอ่านเป็นผู้ใหญ่โตเกินตัวก็มีนะครับนะ อย่าได้ประมาทเด็กนะสมัยนี้นะ ที่แน่ๆคือสดชื่น แล้วก็โอ้ยราชินีถ้วยสอดคล้องเลย ราชินีถ้วย Queen of Cups ใบนี้ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณเองหรือฝั่งเขาก็แล้วแต่พลังงานสลับฝั่งกันได้ หมายความว่าทั้งคุณและเขาจะมีมิตรจิตมิตรใจที่ดี เป็นคนใหม่ต่อกันที่ยังไม่เคยเจอกันมาก่อน เป็นมิตรใหม่กัลยาณมิตรคนใหม่ที่ต่างฝ่ายต่างมีจิตใจดี เป็นคนเมตตาอารีทั้งคู่นะ เป็นคนจิตใจดีทั้งคู่ อาจจะฐานะต่างกันบ้างแต่ไม่ใช่ปัญหา เพราะว่าคุณทั้งคู่ต่างมีความใจดีสุภาพอ่อนโยนให้กัน การเจอกันไม่ว่าจะด้วยเจอกันด้วยวิธีใดเจอกันจากที่ใดก็แล้วแต่นะ คุณสองคนจะเข้ากันได้เร็วมาก พัฒนาความสัมพันธ์กันได้เร็วมาก แต่เราไม่ได้หมายความว่าเจอปุ๊บขอแต่งงานปั๊บเป็นแฟนปั๊บอะไรอาจจะไม่ถึงขนาดนั้น ผมมองว่าความสัมพันธ์นี้จะออกแนวกัลยาณมิตรมากกว่าในเบื้องต้นนะครับ เป็นกัลยาณมิตรที่ดี เดี๋ยวมาดูซิว่าจะมีโอกาสพัฒนาเป็นคู่รักคู่ครองหรือไม่ แต่ที่แน่ๆเขาหรือเธอจะเข้ามาในชีวิตคุณด้วยการนำพาโชคดีมาด้วยแน่นอนไม่ธรรมดา ความเด็กถ้วยกับราชินีถ้วย มีโอกาสเป็นธาตุน้ำเหมือนกันได้ด้วย หรือจะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ได้เช่นกันนะครับ ในพลังงานรวมแบบนี้ดูเป็นแนวทางนะ โอ้โห5ดาบ Five of Swords ต่างคนต่างเคยมีปัญหามา เป็นไปได้ว่าคุณอาจจะเคยอกหักผิดหวัง หรือเขาที่อกหักผิดหวังมาจบกับอดีตไปแล้ว แล้วต่างคนต่างโสดต่างคนต่างว่างมีโอกาสมาเจอกันแบบนี้ ไม่ว่าคุณกับเขาจะโสด 100% หรือไม่ก็แล้วแต่คนเราบนโลกมีเป็นล้านๆคน เพราะฉะนั้นตราบใดที่ยังไม่ได้คอมมิตเมนต์กับใคร ยังไม่ได้แต่งงานแต่งการเป็นเรื่องเป็นราวนะครับ คุณยังสามารถพิจารณาใครต่อใครได้ในฐานะเพื่อนแบบนี้นะเราไม่ได้เชียร์ให้หมายความว่าจะต้องไปคบเยอะๆหลายๆคนไม่ใช่นะครับ อย่าตีความเจตนาผมผิด แต่ผมหมายความว่าถ้าคุณยังไม่ได้ลงเอยกับใคร ยังไม่ได้ครองคู่ครองเรือนกับใคร คุณยังมีโอกาสเลือกนะครับ เลือกไปได้เรื่อยๆ จนกว่าจะเจอคนที่เหมาะสมกับคุณที่สุด ไม่ต้องกังวลอดีต อดีตที่ผ่านไปแล้วปล่อยเลยนะครับ อดีตเราแก้ไขอะไรไม่ได้ เราอยู่กับปัจจุบันดีกว่านะครับ โอเคไปกันต่อนะ แล้วก็ โอ้โหหนึ่งดาบ Ace of Swords คนนี้มาแรงคนนี้มาดี เขาจะเข้ามาหาคุณด้วยความตั้งใจจริงมุ่งมั่นแน่วแน่ หรือทำนายอีกอย่างว่าคนนี้เป็นคนมีความสามารถก็ได้นะครับ หรือทั้งสองอย่างเลยเรียกว่าเป็นคนมีความสามารถก็ด้วย แล้วเข้าหาคุณอย่างจริงจังจริงใจก็ได้ด้วยเช่นกัน และธาตุลมก็เด่นมิถุนตุลกุมประมาณนี้นะครับ พลังงานรวมไม่ว่าคุณจะเป็นธาตุใดราศีใดดูได้หมดประมาณนี้เลย ไพ่มาทรงนี้ต้องทายดีไว้เลยเพราะไพ่เสียยังไม่ปรากฏเลยนะครับ วันนี้เป็นไพ่ดีล้วนๆเลยนี่เจ็ดดาบนี่ก็ไม่ได้เสียเท่าไหร่ Seven of Swords เจ็ดดาบนี่ก็บ่งบอกว่าคุณตอนนี้คุณโดดเด่นในสังคมค่อนข้างเป็นที่จับตามอง และคนที่จะเข้ามาหาคุณเข้ามาในชีวิตคุณคนใหม่นี้ ก็เป็นคนที่สังคมจับตามองเช่นกันมีโอกาสที่จะเป็นคนที่มีชื่อเสียงในแวดวงของเขา คุณเองก็มีชื่อเสียงในแวดวงของคุณอะไรแบบนี้ การพบปะคบหากับมิตรใหม่ครั้งนี้จะเป็นที่จับตามองอาจจะเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์บ้าง แต่ไม่ต้องกังวลไม่ต้องสนใจ ไม่มีใครทำอะไรคุณได้ขอให้ใช้ชีวิตตามปกตินะครับ และคงต้องย้ำอีกครั้งว่าอดีตที่ผ่านไปแล้วปล่อยผ่านไปเลย อยู่กับปัจจุบันนะครับทำปัจจุบันให้ดีที่สุดแล้วจะดีเองนะ สถานการณ์ตอนนี้คุณจะมีความสุขได้กับมิตรใหม่ มีโอกาสเป็นคนที่เด็กกว่าดังกล่าว ไม่ว่าจะเด็กกว่าโดยอายุรูปร่างหน้าตาอ่อนเยาว์หรือความคิดความอ่านอะไรแบบนี้ได้หมดที่แน่ๆคือสดชื่นนะ ทางไกลมาแล้ว อย่างที่คิดไว้จริงๆ 6 ดาบ Six of Swords ไพ่ดาบปกติเป็นไพ่อุปสรรค แต่ยกเว้นใบนี้ 6 ดาบใบนี้ทำนายตามตำราสากลว่าไว้ว่าเป็นเรื่องของระยะห่างทางไกล คุณอย่าลืมตอนแรกที่มี The World นะครับ The World นอกจากความหมายถึงความสำเร็จแล้วยังหมายถึงต่างชาติ แล้วมี 6 ดาบออกมาย้ำขนาดนี้เป็นไปได้ว่าคุณจะมีคนทางไกลมาหา เป็นคนที่อยู่ไกลกันไม่ได้มาพบมาเจอกันง่าย ๆ อาจจะมีการพูดคุยติดต่อสื่อสารทางไกลติดต่อสื่อสารทางออนไลน์ไว้แล้ว หรือบางคนเจอตัวจริงกันแล้ว แต่ก็แยกย้ายกันไปใช้ชีวิตไม่ได้เจอกันนานมาก ยกตัวอย่างเช่น คุณอาจจะเจอกับเขาในงานแต่งงานเพื่อนเมื่อปีที่แล้วอะไรแบบนี้ แล้วต่างคนก็ต่างแยกย้ายกันไปไม่ได้ติดต่อกัน หรืออย่างมากก็ทำได้แค่ส่งข้อความหากันบ้าง เพราะมีเพื่อนร่วมกันแบบนี้เป็นไปได้ ที่เร็วๆนี้เขาจะเดินทางมาหาคุณ หรือคุณเองจะมีโอกาสเดินทางไปพบเขาแล้วแต่สะดวกเลยนะครับ โอเคมาดูกันต่อนะ พลังงานดีวันนี้ มิตรภาพใหม่ๆกำลังเกิดขึ้น จะมาพร้อมความโชคดีด้วยแน่ๆ มาทรงนี้ขนาดนี้ความอิ่มหนำสำราญความโชคดีทั้งหลายทั้งปวงมาแน่นอนนี่ไม่ทันขาดคำพูดไม่ทันขาดคำ Temperance ออกมา ความสมบูรณ์พูนสุขจะมาสมดุลชีวิตสมดุลชีวิต balance ต่างๆ จะเกิดขึ้นเป็นอย่างดี ชีวิตคุณตอนนี้กำลังจะเข้าที่เข้าทาง ถ้าคุณบอกว่าคุณเหนื่อยอยู่กำลังเครียดอยู่อะไรก็แล้ว แต่มันจะเข้าที่เข้าทางเร็วๆนี้ มีโอกาสคลี่คลายได้ แต่ถ้าคุณบอกว่าโอ้ยตอนนี้ลันลาดีสุขสบายดี ยินดีด้วย คุณจะสุขสบายมากขึ้นไปอีก เมื่อคุณเจอคนคนนี้ คนน่ารักมิตรใหม่ที่จะเข้ามาในชีวิตคุณพร้อมความโชคดี เขาหรือเธอจะนำความโชคดีมาให้คุณอย่างแท้จริงนะครับ นะความสุขสบายกายใจเรียกว่า perfect อ่ะ เราไม่ได้พูดเกินจริงเราทำนายกันไปตามหน้าไพ่ตามตำราสากล ไพ่มาทรงนี้ก็ต้องทำนายแบบนี้เลยนะครับ แล้วถ้าไพ่ออกมาดีผมก็ขอรับด้วยคน <laughs> โชคดีไปด้วยกันนะครับ โอ้โชคดีจริงๆเด็กถือเหรียญ Page of Pentacles เด็กคนนี้คนคนนี้ไม่ธรรมดานอกจากจะมีน้ำใสใจจริงมาให้คุณยังจะนำโชคดีมาให้คุณตามหัวข้อเป๊ะเลยเด็กถือเหรียญ เขาหรือเธอจะนำโชคดีมาให้คุณไม่ว่าจะเป็นโชคลาภเล็กน้อยหรือโชคใหญ่ก็แล้วแต่การให้โชคลาภไม่ได้แปลว่าเขาจะมาให้เงินตรงๆแต่ก็ไม่แน่นะแล้วแต่คนนะบางทีคุณอาจจะเจอเด็กสายเปย์เด็กบ้านรวยแบบนี้เป็นไปได้แต่กรณีที่ไม่ใช่สายเปย์ไม่ใช่บ้านรวยหรือไม่ได้มาให้เงินให้ทองตีความได้ว่าเจอกันปุ๊บโชคดีปั๊บ ลองสังเกตตัวคุณเองบางทีถ้าคุณบอกว่าคุณเสี่ยงโชคไม่เคยได้ไม่มีดวงโชคลาภอะไรแบบนี้พอคนคนนี้เข้ามาในชีวิตคุณคุณจะเริ่มมีโชคดีตามเข้ามาลองสังเกตดูนะครับประมาณนี้ถ้าช่วงนี้มีใครคบหากันอยู่แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เด็กกว่าเนี่ยคนคนนี้ให้โชคดีคุณอย่างแท้จริงแล้วเซนส์คุณจะบอกนะนอกเหนือจากการดูดวงทำนายไพ่แบบนี้คุณใช้เซนส์สัญชาตญาณคุณลองพิจารณาดูได้ว่าคนที่คุณคบอยู่ทำให้คุณสบายใจหรือไม่ถ้าคบกันแล้วสบายใจนั่นแหละโชคดีในเบื้องต้นมาแล้วนะครับโอเคไปกันต่อนะ ธาตุดินก็เด่น มังกรพฤษภกันแล้วก็ โห The Tower คุณไม่ต้องกลัว Tower ใบนี้ใบเดียวอาจจะน่าหวั่นใจสักหน่อย Tower แต่ในบริบทนี้ผมทำนายดีว่า Tower คือความปุบปับฉับพลันทันใจคนคนนี้จะเข้ามาในชีวิตคุณเร็วๆนี้ตามตำรา The Tower บ่งบอกว่าเหตุการณ์จะเกิดขึ้นแบบบางทีตั้งตัวไม่ทันถ้าพอจะรู้จักกันอยู่แล้วมีเพื่อนร่วมกันอยู่ในสังคมเดียวกันเขาอาจจะมาหาคุณถึงหน้าบ้านเลยก็เป็นไปได้หรือแม้แต่การติดต่อทักทายมาเพื่อเชิญชวนไปร่วมงานปาร์ตี้สังสรรค์หรือแม้แต่ขอนัดเดท ไม่ธรรมดานะครับมาดูกันต่อนะ ลุ้นไปด้วยกัน โชคดีไปด้วยกันพลังงานดีๆแบบนี้เราเสี่ยงทายกันสดๆนะครับ มาลุ้นไปด้วยกันว่าใบต่อไปจะเป็นอะไรใบต่อไปจะเป็นอะไร โอ้ The Hermit เฮ้ยดีใบนี้ The Hermit ใบเดียวไพ่ฤาษีเนี่ย The Hermit ตามความหมายใบเดียวคือความสุขความสงบการอยู่แบบสุขสบายไม่มีใครมารบกวนซึ่งถือว่าดีนะครับเป็นการปลีกวิเวกของคนที่ชอบอยู่คนเดียวชอบอยู่เก็บเนื้อเก็บตัวก็ได้แต่ในบริบทที่ดีแบบนี้ผมทำนายว่าคุณกับเขาเมื่อเจอกันจะนำความสุขสงบมาให้กันและกัน นั่นหมายความว่าคนคนนี้ดูแล้วไม่ใช่สายปาร์ตี้ไม่ใช่สายเมาหัวราน้ำชวนกันไป คึกคะนองเละเทะไม่มีคนคนนี้ค่อนข้างอยู่ในร่องในรอยเผลอๆจะเป็นคนที่ปฏิบัติธรรมหรือเจอกันจากการปฏิบัติธรรมเจอจากการทำบุญได้ด้วยเช่นกันไม่ธรรมดาเข้ามาส่งเสริมดวงซึ่งกันและกันนำความโชคดีมาให้กันนะครับรับไว้เลยนะ คุณจะเจอกัลยาณมิตรสายธรรมผมว่า แต่ก็ไม่ใช่ธรรมะจ๋าแบบนั่งสมาธิทั้งวันไม่ใช่ขนาดนั้นนะเรียกว่าเป็นคนมีศีลมีธรรมจิตใจดีอะไรประมาณนี้ทางโลกไม่ช้ำทางธรรมไม่เสีย ได้ทั้งสองอย่างแบบนี้แล้วก็ โอ้โห พูดไม่ทันขาดคำทางโลกไม่ช้ำทางธรรมไม่เสีย The Magician ออกมาไพ่ใบนี้ตัวแทนครูบาอาจารย์นักปราชญ์หมอดูการพยากรณ์หรือสิ่งลี้ลับสิ่งเหนือธรรมชาติว่ากันตามความเชื่อขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังการพบกันของคุณและเขาครั้งนี้เป็นไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะเป็นสิ่งที่เรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จัดสรรมาให้ครูบาอาจารย์ที่เคารพบรรพบุรุษหรือจิตวิญญาณใดๆก็แล้วแต่ที่เชื่อกันว่าเป็นจิตวิญญาณของคู่กันที่ตามกันมาจากอดีตชาติตามความเชื่อนะครับย้ำว่าตามความเชื่อนะใช้วิจารณญาณนะผมทำนายไปตามหน้าไพ่ The Magician คุณกับเขามีจิตวิญญาณที่สอดคล้องกันต่อให้ไม่รู้จักกันมาก่อนมันเป็นไปได้ที่ว่าจิตวิญญาณคุณสอดคล้องกันทำให้มาเจอกันแล้วคลิกกันเข้ากันได้โดยง่ายแทบไม่ต้องพูดอะไรมากก็เข้าใจกันมองตาก็รู้ใจกันเป็นแบบนี้หรืออีกความหมายหนึ่งก็คือเจอจากการศึกษาก็ได้นักปราชญ์ผู้รู้ครูบาอาจารย์แนะนำมาให้ก็ได้เช่นกันนะครับหรือแม้แต่บางท่านอยู่ในแวดวงการศึกษาโดยตรงเลยก็ยังได้เป็นครูบาอาจารย์ด็อกเตอร์ติวเตอร์อะไรแบบนี้นะเป็นผู้สอนผู้รู้หมอดูนักพยากรณ์ยังได้เลยอ้าว The Magician เนี่ยนะครับแล้วก็โอ้โห The Empress ใบนี้มาก็ไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะแยะตำราสากลว่าไว้ The Empress คือไพ่จักรพรรดินีผู้ที่มีความเพียบพร้อมในตัวเองอย่างสูงสุดนะไม่ว่าคุณจะเป็นหญิงหรือชายดูได้หมดในพลังงานรวมกรณีคุณผู้หญิงมาดูใบนี้คุณคือตัวแม่ของวงการผู้รันวงการอย่างแท้จริงอยากได้อะไรก็ได้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีมีเงินมีทองครบมากถ้าคุณแย้งว่าตอนนี้คุณยังไม่ค่อยมีอะไรอยู่ในช่วงสร้างเนื้อสร้างตัวทำนายได้ว่าอนาคตคุณจะเป็นระดับ Empress หมายความว่าชีวิตคุณจะดีขึ้นเรื่อยๆมีการยกระดับชีวิตขึ้นและแน่นอนนะครับอย่างที่ทำนายกันเป็นประจำใบนี้ออกมาเลี่ยงไม่ได้เลยว่าถ้าเป็นคุณผู้ชายมาหยิบได้ใบนี้เสี่ยงทายได้ใบนี้คุณมีดวงนารีอุปถัมภ์อย่างแท้จริงจะให้ทำนายกี่ครั้งเมื่อ Empress ออกมาก็ต้องทำนายแบบนี้แหละเพราะเอาเราว่ากันตามตำรานะครับนารีอุปถัมภ์ย้ำอยู่เสมอว่าไม่ใช่แปลว่านั่งนั่งนอนๆให้ผู้หญิงเลี้ยงแต่หมายความว่าจะมีโชคดีจากสุภาพสตรีและคุณผู้หญิงจะมีนารีอุปถัมภ์ได้ไหมได้เพราะบางทีเราไม่ได้หมายถึงเรื่องคู่ครองแต่อย่างใดอาจจะเป็นเจ้านายผู้หญิงหรือผู้หลักผู้ใหญ่เพศหญิงก็ได้หรือแม้แต่ LGBT สมัยนี้ก็ได้เช่นกันไม่ได้จำกัดอยู่แต่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงเท่านั้นนะครับดูได้หมดนะครับประมาณนี้ไปกันต่อนะแล้วก็ โอ้โห The High Priestess เสน่ห์เย้ายวนรันจวนใจเหลือเกินไม่ธรรมดาคุณครับอย่าลืมนะว่าวันนี้ใบแรกเรามี Devil ออกมา เสน่ห์เมตตามหานิยมเรามี High Priestess ออกมาย้ำไปอีก2ใบนี้คุณทำงานทำการอะไรอยู่ตอนนี้คุณเป็นใครในสังคมผมเชื่อมั่นเหลือเกินว่าคุณมีดีมีข้อเด่นมากมายที่บางทีไม่ว่าคุณจะรู้ตัวเองหรือไม่แต่คุณกำลังอยู่ในสายตาคนจำนวนมากนะครับคุณถูกจับจ้องมองอยู่และมีใครหลายคนอยากเข้าหาคุณและโดดเด่นดังกล่าวที่ทำนายไปแล้วตามหน้าไพ่เลยว่า คนอายุน้อยกว่าเล็งคุณอยู่ และมีโอกาสจะเข้าหาคุณเร็วๆนี้ วางตัวตามปกติได้เลยนะ วางตัวตามปกติได้เลย ตามดวงชะตาตามไพ่ที่เสี่ยงทายได้ความหมายชัดเจนว่า แม้คุณอยู่เฉยๆ คุณก็มีเสน่ห์ไม่ธรรมดานะครับ โอเค ไปกันต่อเลยนะครับ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ เรามาเสี่ยงทายกันดูต่อไปซิว่าจะมีสิ่งใดๆดีๆเกิดขึ้นกับคุณอีก มีคนเข้ามาแน่ๆ เจอมิตรใหม่แน่ๆ มีโชคดีมาด้วย และจะเป็นโชคดีด้านใดได้บ้าง แต่โชคดีก็คือโชคดีนั่นแหละนะครับนะ ไม่ว่าจะโชคดีมากโชคดีน้อยจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ให้น้อมรับไว้ก็แล้วกันเป็นสิ่งดีทั้งนั้น สิ่งดีทั้งนั้น อัศวินดาบ Knight of Swords Double Double แล้ววันนี้ตอนแรกมีอัศวินดาบจำได้ เดี๋ยวนะ นี่ไง คนคนนี้ไม่ธรรมดา มุ่งมั่นในการเข้าหาคุณมาก ผมว่าคุณกับเขารู้จักกันแล้วเป็นคนใหม่ต่อกันก็จริงเพียงแต่ยังไม่คุ้นเคยกัน ต่างคนต่างใหม่ต่อกัน แต่มีเพื่อนร่วมกันมีสังคมเดียวกันสังคมใกล้เคียงกันแบบนี้ เขาหรือเธอกำลังอยากจะพุ่งเข้าหาคุณใจจะขาดตอนนี้ ตั้งรับให้ดี เผลอๆมาโผล่หน้าบ้าน ถ้ารู้จักบ้านนะ ถ้าไม่รู้จักบ้านอาจจะนัดเดทนัดเจอกันที่อื่นอะไรแบบนี้เป็นไปได้ หรือแม้แต่การขอร้องให้เพื่อน ขอร้องให้คนรู้จักช่วยนัดหมายให้อะไรแบบนี้นะครับ โอเค ไปกันต่อเลยนะ ดีใจล่วงหน้าดีใจด้วย คนน่ารักกำลังจะเข้ามาพร้อมความโชคดี ไม่ธรรมดาพลังงานวันนี้ ยังไม่มีไพ่เสียเลย <laughs> ยังไม่มีไพ่เสียเลย และจะดีขึ้นเรื่อยๆ 9 ถ้วย Nine of Cups ใบนี้ความหมายตามตำราคือความอุดมสมบูรณ์พูนสุข มีความเพียบพร้อมเกือบจะ perfect ถ้า 10 ถ้วยก็ perfect 9 ถ้วยนี่ก็คือยอดเยี่ยมมากๆแล้ว และทำนายอีกอย่างได้ว่าต่อให้คนคนนี้ยังไม่เข้ามาในชีวิตคุณ คุณก็จะยังมีความสุขได้ด้วยตัวเอง และเมื่อมีคนคนนี้เข้ามาในชีวิตคุณ คุณจะมีความสุขยิ่งขึ้นรับไว้เลยนะครับ อิ่มหนำสำราญอุดมสมบูรณ์พูนสุขแน่นอน โชคดีมาแค่เอื้อมละไม่ต้องทำอะไรมากมาย ใช้ชีวิตตามปกติ เดี๋ยวดีเอง โอ้โหดีจริง 6 เหรียญ Six of Pentacles โชคลาภมา ความโชคดีกำลังมา มีโอกาสได้ทำบุญทำกุศล ไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็แล้วแต่นะครับ บางคนบอกว่าโอ๊ยไม่ค่อยมีเงินทำบุญได้เหรอ ได้เงินน้อยหรือไม่มีเงินตอนนี้คุณสามารถทำบุญได้นะ ถ้าสมมุติว่าคุณติดขัดการเงินอยู่คุณอนุโมทนาบุญกับผู้อื่น คุณก็ได้บุญด้วยตามกำลังศรัทธา ถ้าคุณพอจะมีกำลังทรัพย์ คุณไปบริจาคโรงพยาบาลหรือทำกุศลใดๆก็แล้วแต่ตามกำลังศรัทธาไม่เกี่ยวกับว่าจะต้องทุ่มทุนสร้างมากน้อยแค่ไหน เอาเป็นว่าเจตนา บุญอยู่ที่เจตนา เจตนาดีก็ได้บุญแล้วนะครับ ขอให้เชื่อมั่นว่าสิ่งดีๆกำลังมา นี่ ในความหมายที่1นะมีโอกาสทำบุญ และความหมายที่2คุณมีโอกาสได้รับสิ่งดีๆจากคนแวดล้อมด้วยประมาณนี้ไพ่หนึ่งใบมีความหมายตีความได้หลายอย่างนะครับ ไม่ธรรมดาพลังงานวันนี้ คนน่ารักกำลังมาแล้ว หรือมาแล้วด้วยเหอะในบางท่าน แล้วก็ โอ้โห justice ความยุติธรรมในชีวิต แปลตรงๆก็คือทำอะไรได้อย่างนั้น ถ้าคุณทำดีมาโดยตลอดได้ผลลัพธ์ได้สิ่งดีได้โชคดีแน่นอนนะครับ และถ้าคุณบอกว่าชีวิตที่ผ่านมาไม่ค่อยได้อย่างใจเลย นับจากนี้ไปมันจะดีขึ้นเรื่อยๆอ้าวคอยดูสิ นับจากนี้เป็นต้นไปเลยนะ ลองสังเกตตัวเองดูนะครับ เรื่องยากจะกลายเป็นเรื่องง่าย หลายอย่างจะค่อยๆคลี่คลาย ดวงดีแล้ว พลังงานวันนี้ เรื่องดวงชะตาเป็นเรื่องความเชื่อก็จริง แต่ขอให้สังเกตดูนะเราดูดวงแบบไม่งมงาย ดูดวงเป็นแนวทางชีวิตเอาไปประยุกต์ใช้กับชีวิตจริงได้ แล้วก็ดูว่าเหตุการณ์จริงมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง ปรับตัวยังไงได้บ้าง รู้ก่อนป้องกันได้ก่อนประมาณนี้นะ แล้วก็ นี่วิสัยทัศน์มา2ไม้เท้า Two of Wands ใบนี้มาความก้าวหน้าอยู่ไม่ไกลอยู่แค่เอื้อมแน่นอน เรียกว่าอีกไม่ไกลคุณจะประสบความสำเร็จแล้ว ถ้าคุณลงทุนลงแรงคิดอ่านการใดไว้นะ จะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน นี่คือความหมายที่1ตำราว่าไว้ชัดเจนกับ2ไม้เท้า โชคดีความสำเร็จที่อยู่ไม่ไกลเกินฝันไม่ไกลเกินเอื้อม และอีกความหมายหนึ่งคนคนนี้ที่กล่าวถึงคนน่ารักที่เรากล่าวถึงวันนี้เขากำลังส่องดูคุณอยู่ เขาสนใจชีวิตคุณมาก เขาอยากจะรู้ว่าคุณชอบทำอะไรกินอะไรไปที่ไหนมีเพื่อนยังไงไลฟ์สไตล์เป็นยังไง เขาจะได้เอาใจคุณถูกประมาณนี้ไม่ธรรมดา คนนี้ทำการบ้านดีนะครับ เขาศึกษาคุณมาสักพักแล้วว่าคุณชอบอะไรไม่ชอบอะไร ไม่ผิดหวังแน่นอนคนนี้เข้ามาในชีวิต โอ้ย The World The World Double ไม่ธรรมดาแล้วพลังงานวันนี้ การที่ไพ่สองสำรับจะออกมาตรงกัน แล้วย้ำเลยว่าเราก็เห็นกันอยู่เปิดกันสดๆ ไม่มีหลบมุมกล้อง The World 2ใบออกมาจาก2สำรับ ความสำเร็จ 2 เท่าโชคดีทวีคูณมาแล้วรับไว้เลยนะครับ ผมรับด้วยคนนะ เรามาโชคดีไปด้วยกัน The World มา complete double complete โชคดีประสบความสำเร็จ 2 เท่ารับไว้เลยมา กำลังใจมาเต็มวันนี้ ไพ่ออกมาสวยงามเราก็ยินดีกับคุณผู้ชมด้วยนะครับ ซึ่งผมก็โชคดีด้วยเช่นกันในฐานะผู้เปิดไพ่เรามาโชคดีไปด้วยกัน แล้วก็ ราชินีถ้วย double เฮ้ย double วันนี้เยอะเดี๋ยวราชินีถ้วยอยู่นี่ ราชินีถ้วย double Queen of Cups 2ใบจาก2สำรับออกมา ชัดๆเลยเห็นเลย โชคดีมากๆยังไม่พอคุณเจอคนจิตใจงามมากๆเข้าแล้วนะตัวคุณเองก็จิตใจงามถนอมรักษาเรียกว่ารักษาเนื้อรักษาตัวให้ดีเชื่อมั่นศรัทธาว่าคุณทำความดีมาโดยตลอดคุณต้องเจอคนดีๆที่คู่ควรใครมาทำให้ชีวิต เหนื่อยยากอะไรที่ผ่านมาในอดีตปล่อยวางซะคุณจะเจอคนดีๆแล้วเจอคนน่ารักจริงๆตรงตามหัวข้อเป๊ะไพ่รู้ใจเรามากราชินีถ้วย double 2ใบน่ารักมากคนนี้ไม่ธรรมดารับไว้เลย เดี๋ยวมาดูกันอีกสัก 2-3 ใบรู้เรื่องวันนี้รู้เรื่อง ขยายความให้กระจ่างเลยนะครับ ดูกันให้ถึงที่สุดในหนึ่งคลิปวันนี้ โอ้โห ขนลุกจริงๆ Devil Double วันนี้มีทั้ง The World Double ราชินีถ้วย Double อัศวินดาบ Double แล้วยังมี Devil Double บ่งบอกชัดเจนว่าทั้งคุณและเขาต่างเป็นคนที่มีเสน่ห์มากมายมหาศาลดึงดูดซึ่งกันและกันอย่างสุดๆไปเลยจะมีความสุขทางโลกร่วมกันอย่าง happy with will เอ้าผมไม่พูดมากกว่านี้ไปตีความเอาเองความ Devil 2เท่าความสุขกายสบายใจทางโลกของคุณจะ happy ดีด้าขนาดไหนคิดเอาเองนะครับประมาณนี้เลยสบายใจได้โอ้โหไม่ธรรมดาอีกสักใบนะ อีกสักใบนะครับ ลุ้นลุ้นลุ้น อีกสักใบ จะมี double อีกไหม โอ้โห ไม่ใช่ double แต่ก็เป็นพลังงานที่ดี6ถ้วย Six of Cups คนกันเองนี่แหละอาจจะยังไม่คุ้นเคยกันดีนักแต่มีคนรู้จักร่วมกันมีความเกี่ยวข้องกันอย่างน้อยที่สุดต้องเคยเห็นหน้าค่าตากันมามีหัวนอนปลายเท้าที่จับต้องได้สัมผัสได้ไม่ใช่เป็นใครจากไหนมาก็ไม่รู้มาจีบอย่างนั้นระวังอันตรายนะใครเข้ามามาตีสนิทมาขอให้โอนเงินมาขอความช่วยเหลืออย่าโอนไวอย่าใจอ่อนนะคนดีๆเขาไม่มารบกวนกันเราไม่หวังอะไรจากเขาและเขาก็ไม่หวังอะไรจากเราหวังเดียวคือหวังดีทำสิ่งดีๆให้กันโอเคอีกสักใบไหม อีกสักใบนะ กำลังเข้มข้นอีกสักใบนะครับส่งท้ายส่งท้าย ส่งท้ายนะส่งท้ายอีกสักใบ โอ้โห9เหรียญ Nine of Pentacles เป็นการปิดท้ายที่สวยงามมากวันนี้ความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งร่ำรวยใบนี้9เหรียญไพ่มหาเศรษฐีไม่ว่าจะเป็นมหาเศรษฐีโดยตรงตามความหมายคือมีเงินทองมากมายไม่ว่าตอนนี้คุณจะมีหรือไม่มีก็แล้วแต่ใบนี้บ่งบอกว่าการได้เจอมิตรใหม่คนนี้จะนำความโชคดีความร่ำรวยมั่งคั่งมาสู่คุณถ้าคุณฐานะดีอยู่แล้วจะดียิ่งขึ้นถ้าคุณลำบากอยู่จะลืมตาอ้าปากได้ใบนี้และยังมีตีความที่ไม่ใช่เรื่องการเงินได้ด้วยว่าคุณกับเขาเคมีเข้ากันมากคบหากันแล้วเจริญรุ่งเรืองพากันไปได้ดิบได้ดีแน่นอนประมาณนี้โอเคครับขอให้โชคดีมีสุขนะครับมีความสุขความเจริญนะขอบพระคุณทุกการติดตามแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ